สวัสดีค่ะ เอลี่นะคะ เอลี่จากร้าน Usedbrand88 นะคะ วันนี้นะคะ เอลี่มี rare item มารีวิวให้ทุกคนได้ชมนะคะ นั่นก็คือ ตัว Chanel 22 ไซส์มินิเนี่ยนะคะ เขาเป็นกระแสฮอตมากเลยนะคะณตอนนี้ เพราะว่า Jennie Blackpink นะคะ เขาได้สะพายไปในงาน Chanel ที่ปารีสนะคะทำให้สาวก Chanel สาวก Blackpink ทั้งหลาย ต่างอยากเป็นเจ้าของใบนี้กันนะคะ แล้ววันนี้นะคะเอลี่ก็ได้นำมารีวิวให้ทุกคนได้ชมนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะตัว Chanel 22 ไซส์มินิเนี่ยนะคะเขาเนี่ยได้พัฒนามาจากตัว Chanel 22 ที่เป็นรุ่น Original นะคะ ที่ออกแบบโดย Virginie Viard นะคะ ซึ่งเขารังสรรค์รุ่นนี้ออกมาด้วยความตั้งใจนะคะ แล้ววันนี้นะคะตัว Chanel 22 ไซส์มินิเนี่ยนะคะเขาเนี่ยมีขนาดอยู่ที่ความสูงนะคะอยู่ที่ 20 เซนนะคะ แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ 16 เซน แล้วก็ความหนาอยู่ที่ 6 เซนนะคะ เห็นใบจิ๋วๆ เล็กๆ อย่างนี้ก็คือจุของได้เยอะนะ ตัว Chanel 22 ไซส์มินิเนี่ยนะคะเขาทำออกมา 2 แบบด้วยกันนะคะ ก็คือแบบที่มีสายมุกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แบบที่ไม่มีสายมุกแบบนี้นะคะ ความแตกต่างระหว่าง 2 รุ่นนี้นะคะ คือรุ่นที่มีสายมุกกับรุ่นไม่มีสายมุกเนี่ยนะคะ ตัวที่มีสายมุกเนี่ยนะคะ ตัวหนังของเขาเนี่ยค่ะ texture ของหนังเนี่ยเขาก็จะมีลวดลายนะคะ แล้วก็มีความเงาความ shiny กว่าตัวที่ไม่มีสายมุกนะคะ และเพิ่มเติมก็คือเขาจะมีสายมุกตรงนี้นะคะ แล้วก็อะไหล่ด้านหน้าคำว่า Chanel นะคะเขาเนี่ยจะมีเป็นลายเหมือนลาย diamond นะคะ อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ส่วนตัวที่ไม่มีสายมุกเนี่ยนะคะ เขาก็จะเป็นหนังเงาแบบเรียบๆนะคะ ด้านหน้าคำว่า Chanel ก็จะไม่มีแบบเหมือนลวดลายอะไรนะคะ เป็นเรียบๆไปเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมก็คือไม่มีสายมุกเหมือนตัวนี้นะคะ นี่นะคะความแตกต่างระหว่าง 2 ตัวนี้นะคะ แล้วตัว Chanel 22 ไซส์มินิเนี่ยนะคะเขาเนี่ยทำออกมาหลากหลายสีด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีขาวนะคะ สีชมพูนะคะ สีแดงนะคะ สีน้ำเงินค่ะ สีเหลือง แล้วก็สีแดงเบอร์กันดีนะคะ แต่สีพิเศษของคอลเลคชันนี้ก็คือนี่เลยค่ะ เป็นสี copper นะคะ ในสี copper เนี่ยนะคะเขาเนี่ยเป็นสีแบบ pink gold สวยๆเลยนะคะ แล้วก็ความพิเศษของตัว copper เนี่ยนะคะ ตัวหนังของเขาเนี่ยสีของเขาเนี่ยจะมีความแบบวิ้งวิ้งสวยๆ เป็น metallic นะคะ ส่วนอะไหล่ของเขาเนี่ยจะเป็น pink gold นะคะ คือสวยมากนะคะสำหรับใบนี้คือเอลี่ชอบสีนี้มากที่สุด และเป็นสีพิเศษทำให้ราคาก็เลยจะแพงกว่าสีอื่นๆนะคะ ในตัว Chanel 22 ไซส์มินิเนี่ยนะคะเขาเนี่ยได้พัฒนาขึ้นมาจากตัวที่เป็นรุ่นที่เป็น original ก็คือเขาจะมีสายยาวเพื่อทำให้เราสะพายได้หลากหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสะพายแบบ cross body สะพายเป็นเป้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีสายสั้นนะคะ เพื่อที่จะให้เราสะพายไหล่ได้ หรือว่าเก็บสายยาวแล้วก็ออกงานได้ ก็คือฟังก์ชันครบมากเลยสำหรับรุ่นนี้ ใครที่ชอบแบบ Chanel ไซส์มินินะคะ ที่เป็นแบบพวก Chanel mini 7 mini 8 นะคะ ตัวนี้ก็คือคล้ายๆฟังก์ชันคล้ายๆกันแต่ครบกว่าก็คือเขาสามารถที่จะเก็บสายได้แล้วก็มีสายสั้นที่ทำให้เราคล้องแขนนะคะแล้วก็สะพายไหล่ไปออกงานเวลาใครใส่เดรสนะคะใส่ชุดต่างๆอ่ะใส่ชุดสูทก็คือสะพายใบนี้น่ารักมากเพราะว่า Jennie Blackpink ก็คือใส่ชุดให้เราดูแบบสะพายกับทุกลุคให้เราดูแล้วดังนั้นเนี่ยใบนี้ถ้าใครยังไม่มีเนี่ยควรจะมีนะคะสีเดียวเอลี่ว่าไม่พอแน่นอนเพราะว่าเขาออกมาหลากหลายสีมากและข่าวมานะคะว่าแอคที่2เนี่ยสีก็ออกมาเยอะเหมือนกันนะคะแววๆที่เห็นนะคะก็จะมีแบบเป็นพวกสีม่วงนะคะแล้วก็แบบอาจจะเป็นสีชมพูเข้มด้วยค่ะแต่ละคอลเลกชันเนี่ยสีของเขาเนี่ยก็จะทำออกมาไม่เหมือนกันนะคะสำหรับคอลเลกชันนี้ใครชอบสีไหนรีบจัดนะคะเพราะว่าพอคอลเลกชันนี้หมดแล้วเนี่ยคอลเลกชันหน้าสีหน้าออกมาเนี่ย คอลเลกชันสีที่เราต้องการเนี่ยอาจจะหายากแล้วนะคะ เดลี่เทียบไซส์ระหว่างตัวที่เป็นไซส์มินิกับไซส์ small ให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะเทียบไซส์ระหว่าง 22 ไซส์มินินะคะแล้วก็ 22 ไซส์ small นะคะที่เป็นรุ่น original นี่ค่ะความต่างต่างกันค่อนข้างเยอะนะคะความสูงก็คือต่างกันมากเลยแต่ว่ามีความต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวที่เป็นรุ่น original นะคะเขาจะมีใบลูกแบบนี้มาให้นะคะไว้ให้เราใส่เงินใส่กุญแจรถใส่ของที่เราหายากๆได้นะคะแล้วแต่ตัวที่เป็นไซส์มินินะคะเขาเนี่ยจะเป็นแค่1ช่องนะคะกว้างๆนะคะแล้วก็จะมีช่องเล็กๆนะคะเหมือนแบบเป็นช่องการ์ดตรงนี้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ถามเอลี่เข้ามานะคะว่าถ้าเป็นคุณเอลี่นะคะคุณเอลี่จะใช้เป็นไซส์ไหนนะคะ คำตอบก็คือเอลี่เลือก2ไซส์นะคะเอลี่มีทั้งสีดำเป็นมินิกับมีมุกค่ะ เป็นคนแบบชอบแบบแต่งตัวหลายๆสไตล์นะคะก็เลยแบบจะเลือกเป็นหลายๆแบบสำหรับปกตินะคะคนที่มีของน้อยเอลี่จะเรียนอย่างนี้ค่ะคนที่มีของน้อยใช้ของแบบไม่เยอะเป็นคนแบบแต่งหน้ารอบเดียวแล้วก็ออกจากบ้านเลยก็คือเหมาะกับตัวมินินะคะเพราะว่าตัวมินิเนี่ยเราก็พกของที่จำเป็นอย่างที่พวกที่เป็นแบบกุญแจรถกุญแจบ้านโทรศัพท์กระเป๋าสตางค์ card holder อะไรเงี้ยก็คือจบแล้วใบเดียวแล้วก็สะพายได้คล่องตัวน้ำหนักเบานะคะแล้วก็น่ารักด้วยส่วนใครมีของเยอะมีพก iPad นะคะไปทำงานไปเรียนมหาลัยก็คือเหมาะกับรุ่นไซส์ small นะคะเพราะว่า small เนี่ยเอลี่อ่ะคือเป็นคนมีลูกเนาะมีลูกเล็กก็แบบของค่อนข้างเยอะแล้วก็ของใช้ส่วนตัวก็ค่อนข้างเยอะก็จะพก small นะคะในวันที่เหมือนไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศบางทีเอลี่ก็จะพกเป็นตัว small นะคะเพราะว่า small เนี่ยใส่ของได้ครบทุกอย่างที่เราอยากจะใส่ทั้ง2รุ่นคือเหมาะแต่เลือกตามฟังก์ชันที่เราใช้งานของตัวเราเองดีกว่าค่ะสำหรับวันนี้นะคะเอลี่ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามและใครอยากให้เอลี่รีวิวรุ่นไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์กันได้นะคะและวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ